สื่อต่างประเทศเปิดเผย New Triumph สี่ร้อย อาจเปิดตัวช่วงสัปดาห์หน้า สื่อสายยานยนต์อินเดียได้เปิดเผยข้อมูลว่ามีภาพทีเซอร์รถรุ่นใหม่ของทางค่าย Triumph เตรียมที่จะเปิดตัว โดยรถรุ่นใหม่นี้จะใช้พื้นฐานเดียวกับตัว Speed สี่ร้อย โดยกำหนดการครับจะเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเดือนนี้หรือสัปดาห์หน้า แต่จากการที่ MotoRival เราได้ไปสืบหาข้อมูลดูครับ เราพบคลิปทีเซอร์ของทาง Triumph โพสต์ลงใน Instagram เมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา เราไม่ค่อยจะเห็นด้วยว่าเป็นตัว สี่ร้อย น่าจะเป็นตัวใหญ่ตระกูล Bonneville อย่างเครื่อง เก้าร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย เสียมากกว่า สำหรับเหตุผลนั้นนะครับ ก็คือว่าผมมองเห็นโลโก้ อาร์ เอส แล้วก็กระจกที่ติดตั้งอยู่ตรงปลายแฮนด์ในคลิปอย่างชัดเจนครับ และนอกจากนี้ก็มีจังหวะที่เรากด pause ดู สังเกตเห็นได้ว่ารถคันนี้เขาจะใช้จานดิสเบรกทางด้านหน้าเป็นแบบจานดิสคู่ ติดตั้งปั๊ม Brembo Stylema รุ่นท็อป นั่นจึงทำให้ผมเชื่อมั่นครับว่ารถใหม่คันนี้น่าจะเป็น Speed Twin รุ่น อาร์ เอส เพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปมองถึงรถไฟกลมที่มีดีไซน์โมเดิร์นของทางค่าย Triumph ที่ใช้แฮนด์บาร์ติดตั้งกระจกที่ปลายแฮนด์เนี่ย มันจะมีรถอยู่รุ่นหนึ่งที่ให้จานดิสเบรกหน้าคู่มาเป็นของ Brembo นั่นก็คือตัว Speed Twin รุ่นเดียวเลย ซึ่งตัวแรกครับ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย MotoRival เราได้มีโอกาสไปทดสอบมันที่สเปนอีกด้วย ตัวนั้นเขาจะใช้ปั๊ม Brembo แบบหูชิด ก่อนที่จะมีการปรับโฉมต่อมาใน เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเกรดปั๊ม Brembo เป็น เอ็ม ห้าสิบ และจวบจนมาถึงตอนนี้ครับ เตรียมที่จะเปิดตัวจริงในสัปดาห์หน้า แต่ก็น่าจะนับเป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบห้า กับการปรับโฉมเจนใหม่ แล้วก็น่าจะมีการเพิ่มรุ่นย่อย อาร์ เอส นี้เข้ามาตามตัวโลโก้บนถังน้ำมัน และมันจะมีการอัปเกรดเป็น Brembo Stylema รุ่นท็อปตัวล่าสุด เอาเป็นว่าจะใช่อย่างที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่า เราคงต้องมารอดูกันอีกทีนึงครับ หลังจากที่มันเปิดตัวแล้ว เพื่อนๆคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เห็นด้วยกับผมหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ